อ่ะ วันนี้เราจะขึ้นไปชั้นไหนชั้น25ใช่ไหม
23
23ชมวิวบรรยากาศ หอชมเมือง
ข้างบนสุดก็ ไปเลยเจียวดิ
โอเคได้เลย
ไปเจียวดิ
อ่ะให้พี่โมถือ
แม่จะขึ้นไปแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชมวิวทิวทัศน์ของ เมืองสมุทรปราการกัน ตามมา
ไป เน้นพ่อไม่ต้องเน้นแม่ แม่ยืนข้างหลังแม่ก็จะบังพ่อ
หนึ่งสองสาม ไม่แอร์เย็นสบาย ชั้นไหนนะ นิทรรศการชั้นอะไรนะชั้น25ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นั่นของอะไรที่
มองกล้อง
พอสองอันพอลูก
ไม่เนี่ย แม่
นี่ค่ะ
ถ่ายมาทางนี้
ทำไมน้ำเป็นสีนั้น
อันนี้คือจุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นศาลา กลาง จังหวัดสมุทรปราการ ที่ว่าการมีที่ว่าการฝ่าย แล้วก็วิวทิวทัศน์360องศาเราจะสามารถมองเห็น รอบเลย
แม่ทำแค่จะฝนตก
ใช่ไหม
ใช้ไม่ได้
นะ เอาส่องไม่ได้เหรอเราเพิ่ง ถ่ายกันไม่สวยส่องไม่ได้
คือจุดชมวิ ว360 องศาของหอชมเมืองสมุทรปราการ
เขาพูดไปแล้ว
ชั้น 23
ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอรถไฟวิ่งผ่านมาเห็นตรงนั้นจะสวยมาก
ไม่กลัวความสูงเลย
ตรงโน้นเราไปล้างรถกันไง ตรงนั้นที่เราไปล้างรถกัน
ไหนวะน่ะ
ล้างมอเตอร์ไซค์
เนี่ย
ไอ้ที่สว่างสุเหร่าไงพี่โม
ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่อ่ะ
หลังสุเหร่าเมื่อกี้ ใช่เหรอมันเป็นบ่อใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่บ่อใหญ่
ล้างป่าช้านะ ล้างป่าช้าป่าช้าจีน ใช่ป่าช้าจีน
อ้าวเหรอ ตรงนั้นมันเป็นศาลนะตั้งศาล
ใช่ ป่าช้า รถไฟมาแล้ว รัชกาลที่ 9เป็นภาพปินสกรีน
ผ้าขาวดำ
ฮะ
น้ำผ้าขาวดำ
เป็นภาพขาวดำ
เดินครบรอบแล้วเนี่ย
ยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 25 กันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น 25 แล้วนะครับ เข้ามาใน process เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแรกที่เข้ามานะ มีอะไรอีก เข้ามาแล้วครับผม ตรงนี้ ศาลปู่เจ้าสมิงพรายที่พึ่งทางใจชาวสมุทรปราการ นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ เป็นจุดยึดเหนี่ยวของคนสมุทรปราการมา นานนับหลายสิบปีนะครับตั้งแต่ เบื้องต้นจนสู่ปัจจุบัน นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีก นี่จะเป็นในส่วนของ พระเกจิอาจารย์ดังนะครับ พระครูกรุณาวิหารีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผม แล้วก็พระสุทธิธรรมมรังสีวิชาลีธรรมทโรนะครับหรือหลวงพ่อลีแห่งวัดอโศการามนะครับนี่จะเป็นหุ่นจำลององค์เหมือนนะครับ เรียกว่าเหมือนมากเลยนะ ฝั่งนี้จะเป็นหลวงพ่อปานวัดมงคลโพธาวาส นะครับหลวงพ่อปานนะครับ แล้วก็ เป็นหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับคนสำคัญในพื้นที่เลยนะเนี่ย ก็ ข้างตรงนี้ก็จะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นงาน อาร์ตนะครับ ของหลวงปู่บุญยฤทธิ์นะครับ ตัวนี้จะเป็น อะไรเอ่ยพระครูบาศรีวิชัยนะ ครูบาแห่งเมืองล้านนานะครับผมหลวงปู่ทวด ตามมาด้วย สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ นี่ท่านเอ่ยหลวงพ่อพรหมถาวโร นะครับแล้วตามมาด้วยหลวงพ่อสดจันทสโรนะครับหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ และสุดท้ายนี้จะเป็น
ที่ไร้สมุทร
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่นะครับ
ยอดเจดีย์หรือยอดศิลาอันมีค่าสูงสุด นอกจากนี้ ยังเปี่ยมด้วยสายเคเบิลสีเหลือง
ห้องจัดแสดงที่6ตัวนี้จะเป็นชื่อห้องเรื่องเล่าเกี่ยวกับน้ำนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
และประตูระบายน้ำของวัดโพธิ์คือโครงการที่ตกผลึกความคิด เปี่ยมล้นและทรงคุณค่าในทุกๆความหมาย คุณค่าในความวิจิตรงดงามทางสถาปัตยกรรม คุณค่าที่สร้างประโยชน์ด้านการสัญจรและบรรเทาปัญหาน้ำท่วม
วันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ
และคุณค่าที่อำนวยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ของ โครงการ
แก่ชาวสมุทรปราการ
ของในหลวง รัชกาลที่ 9 ที่ผ่านมาเนาะ
และประสบนิกรชาวไทยทุกคน อันเป็นของขวัญที่พระองค์พระราชทานไว้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องถัดไปครับ
ให้เราได้ดำรงชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป
นี่จะเป็นภาพนะครับ ในส่วนของเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สำหรับชั้น 23 ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ เป็นคร่าวๆเนาะ
โอ้แม่เต็มหน้าจออยู่แล้ว แม่ครึ่งหน้าจอเลยอ่ะ โอ้ ไหนนั่งดิโหนั่งได้สองคนน่ะ นั่งได้สองคน
โอเค
สามคนน่าต้องหนี
โอ้นั่งต้องนั่งแค่สองคน โมไปนั่งนั่น
ไม่ต้องบังคับกันเลย
วันนี้สนุกไหม วันนี้สนุกไหมลูก